รู้หรือไม่ตั้งแต่หมดยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับไม่มีนักเตะแมนยูคนไหนเลยที่ยิงประตูได้ถึง 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าแต่ละฤดูกาลนักเตะคนใดของแมนยูทำประตูได้สูงสุดกันบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยฤดูกาล 2013 ถึง 2014 นะครับเป็นเวนรูนี่นะครับที่ทำไปถึง 17 ประตูนะครับฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นะครับก็ยังเป็นเวนรูนี่อยู่นะครับที่ 12 ประตู ฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เป็นอองโทนี่มาซิยาลนะครับทำไปถึง 11 ประตูนะครับฤดูกาล 2016 ถึง 2017 เป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชทำไปถึง 17 ประตู ฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เป็นโรเมรูลูกากูนะครับทำไป 16 ประตู ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 นะครับ รอบนี้เป็นของปอป็อกบานะครับทำไป 13 ประตู ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เป็นอองโทนี่มาซียาวอีกแล้วนะครับทำไป 17 ประตู ฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับทำไป 18 ประตู ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทำไป 18 ประตู ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับทำไป 17 ประตู และฤดูกาลล่าสุดนะครับ 2023 ถึง 2024 เป็นลาสมุดฮอยลุน ทำไป 10 ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่มีนักเตะคนใดเลยนะครับที่สามารถก้าวไปลุ้นดาวซัลโวกับเพื่อนๆในลีกได้นะครับแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าเราจะกลับมาลุ้นดาวซัลโว ได้อีกครั้งนะครับ ก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับหวังว่าฤดูกาลนี้จะมีใครสักคนระเบิดฟอร์มแล้วมาลุ้นดาวซัลโวกับเขาได้บ้างนะครับคิดเห็นกันยังไงฝากคอมเมนต์และกดติดตามกันด้วยขอบคุณครับ